สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับแหม่รู้สึกว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเรากำลังซุ่มซ้อมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเวที Victoria's Secret แน่ๆนะจ๊ะแล้วก็ในการไปเตรียมตัวออกอะไรบางอย่างที่อลังการงานสร้างที่อเมริกาล้วนๆทุกคนรอดูได้เลยนะจ๊ะซึ่งตัวแอดเนี่ยก็เลยจะขอนำเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาอัปเดตเกี่ยวกับงานที่กำลังจะเกิดขึ้นของน้องลิซ่ากันอีกสักเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะจ๊ะเรามาเริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนเลยกันแล้วกันนะจ๊ะที่ Victoria's Secret ก็มีการประกาศกันแล้วว่า Day 1 ก็คือเหลือเวลาอีก 1 วันนะจ๊ะที่เราจะได้เห็นน้องลิซ่ากันแล้ว ซึ่งถ้าเกิดนับตามเวลาประเทศไทยนั้นน้องลิซ่าของเราก็จะได้โชว์ประมาณเวลา 9 โมงเช้า 8 โมงเช้าประเทศไทยในวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะทุกคนนะถ้าแอดกะเวลาไม่ผิด เพราะว่าเขาบอกจะโชว์ที่อเมริกาวันที่ 15 ใช่ไหมล่ะ ประเทศไทยก็ต้องนับต่อจากนั้นมาอีก 7-8 ชั่วโมงนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็แล้วแต่รัฐด้วยนะทุกคน เพราะประเทศเขาใหญ่มากนะจ๊ะอ่ะส่วนเรื่องต่อมานี่ก็ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็มีตารางงานใหม่อีกแล้วจ้าที่จะออกมาในเดือนนี้ของน้องลิซ่าของเราอีกงานหนึ่งซึ่งต้องบอกเป็นงานที่ใหญ่มากทุกคน ซึ่งเขาบอกว่าหลังจากที่ค่ายเนี่ยเริ่มส่ง Moonlit Floor โปรโมทกับสถานีวิทยุในยุโรปและอเมริกาไปวันก่อนนะจ๊ะ สัปดาห์นี้น้องจะมี Exclusive Studio Interview กับ iHeartRadio และนี่คือ iHeartRadio เครือข่ายกระจายเสียงสถานีวิทยุที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ที่มีผู้ใช้ที่ลงทะเบียนใช้งานกว่า 128 ล้านคนทุกคนปรบมือ โดยในรอบนี้นั้นถ้าแอดดูไม่ผิดนะจ๊ะเขาเขียนว่า Interview by Josh Martinez นั่นเองนะครับ คือคุณ Josh Martinez เนี่ย แอดก็ไปสืบสาวราวเรื่องมาเล็กๆน้อยๆแล้วแหละว่าเขาเป็นใครนะจ๊ะเขาก็เป็นคล้ายๆแบบนักจัดรายการวิทยุตัวยงโดยเฉพาะเลย ซึ่งเป็นเลือดใหม่ไฟแรงคนหนึ่งอายุเพียง 30 ปีเท่านั้นนะจ๊ะ ก็เป็นรุ่นพี่น้องลิซ่าประมาณ 3 ปีนั่นเอง แล้วเขาเนี่ยก็มี activity เป็นมีความเป็นเซเลบริตี้เล็กๆ อยู่เหมือนกันเออเห็นแมนๆหล่อๆหนวดๆน่ากินเอ้ยไม่ใช่หน้าหล่อแบบนี้นะจ๊ะเขาก็มีแบบความดังความเป็นตัวพงตัวพ่อในด้านสถานีวิทยุอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียวนั่นเองนะจ๊ะก็รอดูกันต่อไปว่า การไปออกวิทยุครั้งนี้ของน้องลิซ่านั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมถ้าให้แอดเดานะแอดอยากจะให้น้องลิซ่าเนี่ยโปรโมทเพลง Moonlit Floor แล้วก็เพลง Rockstar New Woman แล้วก็อยากให้ร้องสดสักเพลงหนึ่งเพลงใดเพลงหนึ่งไปเลยนะจ๊ะเอาแบบว่าฟาดหน้าแอนตี้ให้หน้าแหกไปกลางสี่แยกไฟแดงนู่นนี่นั่นเอออะไรก็ว่าไป เพราะว่าแอดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าการที่ไปออกiHeartRadio เนี่ยเขาจะมีการสัมภาษณ์อย่างเดียวหรือจะมีการให้ร้องสดโปรโมทเพลงอะไรบ้างเนาะตรงนี้ก็ต้องรอชมนะจ๊ะและพูดถึงการปล่อยเพลงในอเมริกาการปล่อยเพลงในยุโรปนั้นก็มีการไปตีแตกชาร์ตต่างๆมาอีกสักเล็กๆน้อยๆที่จะอัปเดตในวันนี้ด้วยนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็น Top Song Global Spotify นะจ๊ะน้องลิซ่าของเราอยู่ในอันดับที่ 16 ซึ่งมียอดสตรีมผ่านการกรองแล้วถึง2ล้าน7แสนกว่านะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกทุกคนเก่งมาก แล้วก็ Spotify Daily ศิลปินสูงสุดทั่วโลกอยู่ในอันดับที่ 155 นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะน้องลิซ่าของเรามีแค่ 3 เพลงเนาะ ถ้าเกิดมีเพลงมากกว่านี้ก็จะขยับขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนนะจ๊ะ และนอกจากที่น้องลิซ่าของเราจะไปออกรายการ iHeartRadio สถานีวิทยุที่ใหญ่ของอเมริกาแล้วใช่ไหม น้องลิซ่ายังได้รับการเปิดเพลง Moonlit Floor หลายครั้งในส่วนของเยอรมนีหรือว่าในโซนของยุโรปมากด้วยนะครับ ถึง 3 สถานีที่เปิดบ่อยจุกๆกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นอิตาลีน้องลิซ่าของเราก็พาเพลง Moonlit Floor เปิดตัวในอันดับ Hot 100 ของ Deezer นะจ๊ะ ก็คือ Top Song นั่นแหละ อยู่ในอันดับที่ 82 ซึ่ง New Woman เคยทำไว้ที่อันดับ 90 ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ย เห็นเหมือนแบบไม่มีอะไรหรออะไรเงี้ย แต่ว่ายอด stream ในถ้าว่า Spotify ตอนนี้รู้สึกจะ 33 ล้านนะทุกคน แต่ว่าใน YouTube อาจจะดูเบาๆนะทุกคน แต่ว่ายอด stream ใน Spotify สูงแบบนี้ก็น่าจะเป็นความนิยมทางฝั่งยุโรป ฝั่งอเมริกาฝั่งฝรั่งที่ค่อนข้างสูงมากนะจ๊ะ ก็ยินดีกับน้องลิซ่าด้วยจริงๆที่เพลงนี้ก็ออกมาตีตลาดแตกสักทีนะ ก็อย่างที่คนเขาบอกไงว่า pop star มาแล้วจ้า ในอนาคตคือน้องลิซ่าของเราแน่นอนต่อแถวต่อคิวจากแม่บริตนีย์สเปียร์สหรือเปล่า เพราะว่าก็เน้นอะไรที่คล้ายๆกันเน้นเต้นเน้น perform บนเวทีอะเนาะทุกคนเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมาฝากกันหอมปากหอมคอกันประมาณนี้นะจ๊ะ ยังไงแอดจะพยายามหาข่าวมาฝากเพิ่มเติม แต่ว่าก่อนจะจากกันไปขอปิดไปด้วยคลิปลุงคนหนึ่งนะจ๊ะที่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ในประเทศไหนแต่ต้องอยู่ที่ต่างประเทศแน่นอนทุกคน คุณลุงคนนี้เนี่ยเขาเอาวิทยุเนี่ยมัดไว้ข้างหลังจักรยานเขาแล้วก็เปิดเพลง Money ขับไปทั่วเมืองเลยจ้าเหมือนโปรโมทเพลงให้น้องลิซ่านี่แหละเป็นการบอกว่าน้องลิซ่าตีแตกทุกเพศทุกวัยจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวคนแก่เด็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ก็ชื่นชอบในตัวน้องลิซ่าของเรา ผ่านคลิปนี้ที่แอดดูไปแล้วก็ขำไปนะจ๊ะเดี๋ยวปิดท้ายไปด้วยคลิปนี้น่ารักแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ
Money I shoes. My shoes, walking on you.